สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีทุกๆคนนะคะสวัสดีเช้าวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะ หกสิบหก นะคะทุกคนอ่ะมาดูแนวทางออมสินนะคะออมสินงวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะ แนวทางออมสินวันนี้ตัวเด่นในตารางของแอดนะคะ แปดศูนย์สามเจ็ดสองแปด วิ่งรูดเจ็ดกับศูนย์นะคะอ่าจับวินแอดจับวินให้ แปดศูนย์ศูนย์แปด สามศูนย์ศูนย์สาม ห้าสี่สี่ห้า สามเจ็ดเจ็ดสาม ห้าเก้าเก้าห้า เก้าสองสองเก้า นะคะ ตัวตัวกันก็จะมี เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า เก้าหกหกเก้า แล้วก็ สองหกหกสอง นะคะ เบิ้ลก็ แปดแปดศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ด เหมือนรัฐบาลไทยนะคะ เพราะว่าแอดเอารัฐบาลไทยกับออมสินมาใส่กันนะอ่าตัวเจาะของแอดก็จะมี แปดศูนย์ศูนย์แปด สามศูนย์ศูนย์สาม ห้าสี่สี่ห้า แล้วก็ สามเจ็ดเจ็ดสาม นะคะ ตัวที่แอดเจาะให้นะ แต่ว่าแอดเน้นวิ่งรูดเจ็ดกับศูนย์นะคะทุกคนอ่าย้ำนะคะย้ำก็คือตัวเด่น แปดศูนย์สามเจ็ดสองแปด วิ่งรูดเจ็ดกับศูนย์ ตัวเจาะก็จะมี แปดศูนย์ สามสามศูนย์ ห้าสี่สามเจ็ด นะคะหรือทุกคนก็จับวินในตารางได้เลยนะคะทุกคนโอเคค่ะโชคดีกันทุกคนนะคะร่ำร่ำรวยรวยถูกหวยรวยทรัพย์กันทุกคนตั้งแต่วันนี้จนถึงพรุ่งนี้เด้อไปแล้วจ้า